สปอนเซอร์ของช่องนี้นี่ผม Mellotopup นี่ผมตอนนี้รับเติม Honkai Star Rail เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไงใครคิดจะเติมเกม Honkai Star Rail แล้วก็สามารถไปเติมกับทางเพจของ Mellotopup ได้เลยนะฮะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับณดวงดาวแห่งหนึ่ง เสียนโจได้มีอาชญากรชื่อดังปรากฏตัวขึ้น และดูเหมือนว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านโชกุนคนปัจจุบัน และเขาก็ยังไม่ชอบหน้าต้านเหิงเอาซะมากๆ ถึงขนาดที่เห็นภาพวาดของเจพาดเนี่ยอาจจะวิ่งเอาดาบไปฟันเลยก็ได้ มันจะแค้นอะไรขนาดนั้นเนาะ เขามีเหตุผลที่เจ็บปวด เขามีเหตุผลที่เขาถึงดิ้นรน และเขามีเหตุผลที่เขาจะต่อสู้ เขาคนนั้นมีนามว่า Blade สำหรับคนที่เปิดตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละคร damage ที่ดีที่สุดในเกมณเวลานี้ตอนคาฟก้ายังไม่มาเนาะ Blade เนี่ยถือเป็นหนึ่งในตัวละคร damage ที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายแล้วก็แรงแถมเลือดเยอะอีกด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ตัวคูณเป็นพลังชีวิตทำให้ตัวของ Blade เนี่ยเลือดเยอะมากแต่ก็ยังคง damage ที่แรงเอาไว้ได้รูปแบบการทำ damage ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายและก็ค่อนข้างต่อเนื่องมีการสวนแบบ auto เป็นการโจมตีต่อเนื่อง มี ulti ที่สามารถ heal หรือหักเลือดเพื่อทำ damage ได้ มี skill การโจมตีปกติที่ทำ damage ได้แบบไม่เสียแต้ม skill เรียกได้ว่าดีทั้ง damage เดี่ยว หรือจะเจอมอนเป็นหมู่ก็ยังเก่ง ครบเครื่องจริงๆสำหรับตัวละครตัวนี้ ทางด้านของ damage เนี่ยเรียกได้ว่าสุดติ่งมากๆ ไม่ว่าจะการทำ damage จากการโจมตีปกติจากท่าไม้ตาย หรือจากพรสวรรค์ ตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงมากโจมตีปกติสามารถทำ damage ได้ด้วยการกด skill ต่อสู้เป็นการ buff skill ต่อสู้จะทำการหักเลือดตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้การโจมตีปกตินั้นแรงขึ้น ซึ่งการกด skill ต่อสู้เนี่ยจะเสียแต้ม skill หนึ่งแต้มเพื่อเอาไป buff ดาบนั่นเอง หลังจาก buff แล้วการโจมตีปกติจะสามารถตีเป้าหมายเดี่ยว แล้วก็ splash damage ไปยังตัวที่ติดกับเป้าหมายได้ โดยที่ทุกครั้งที่ตีปกติเนี่ยก็จะไม่เสียแต้ม skill ในการทำ damage แต่การโจมตีปกติของ Blade ก็จะไม่ gen แต้ม skill เช่นกัน ก็คือไม่ได้แล้วก็ไม่เสียอะไรนั่นเอง โดยที่ buff ดาบอันเนี้ยจะอยู่สาม turn มันแปลว่าเราสามารถใช้แต้ม skill เพียงหนึ่งแต้มเพื่อ buff ดาบไปได้สาม turn แล้วก็ใช้กันยาวๆเลย โดยที่ทุกครั้งที่เราโจมตีปกติไปเนี่ยเราจะเสีย เอช พี สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เพื่อเอาไปทำ damage นั่นเอง นี่คือการทำ damage อย่างแรกของตัว Blade ก็คือตีปกติ ultimate ก็คือการทำ damage แบบล็อกเป้าหมาย แล้วก็ splash damage ไปยังตัวที่ติดกับเป้าหมายเหมือนกัน แต่ว่า ulti เนี่ยความแรงหลักๆของ ultimate เนี่ยจะอยู่ที่ เอช พี ที่เราเสียไปก่อนที่จะกด ulti นั่นเอง ultimate ของ Blade เนี่ยจะมีตัวคูณเป็นพลังโจมตีบวกกับ Max เอช พี แล้วก็บวกกับ เอช พี ที่เสียไปในการต่อสู้ครั้งนั้นก่อนที่จะกด Ultimate นั่นเอง ทำให้ถ้าเกิดว่าเราโดน damage เยอะ เราหักเลือดตัวเองไปเยอะ เราเสียเลือดไปเยอะก่อนที่จะกด Ultimate เนี่ย มันจะทำให้ Ultimate ครั้งนั้นเนี่ยแรงมากๆ แถม Ultimate ของ Blade เนี่ย ถ้าเกิดว่าเลือดเราเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Blade เขาจะหักเลือดตัวเองให้มาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเรากดทั้งๆที่เลือดเต็ม เราจะหักเลือดตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาไปแปลงเป็น damage ของ เอช พี ที่เสียไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเลือดของ Blade นั้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นการ heal เลือดของเขาให้ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า ulti เนี่ยใช้ได้ทั้งการหักเลือดเพื่อเอาไปทำ damage หรือจะตายแล้วเอาเป็น skill heal ก็ได้ ซึ่งต้องบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของ Blade เนี่ยเผลอๆเยอะกว่าเลือดทั้งหลอดของบางตัวด้วยซ้ำ เพราะอย่าลืมว่าตัวนี้บิวเป็นเลือด ทำให้เลือดเต็มหลอดของเขาเนี่ยเยอะมากๆ หักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเยอะกว่าบางตัวเลยด้วยซ้ำ ต่อไปคือ skill พรสวรรค์ skill พรสวรรค์ของ Blade เนี่ยจะเก็บเป็นชาร์จเวลาเขาเสียเลือด ไม่ว่าจะเกิดจากการหักเลือดตัวเอง หรือโดนมอนตี หรืออะไรที่ทำให้เขาเสียเลือด เขาจะเก็บ stack ถ้าเกิดว่า stack ครบ ห้า ชาร์จเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะทำการตีสวนเป็น damage หมู่ นับเป็นการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่ง skill นี้ถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องที่มีประโยชน์มากๆ เพราะว่ามันช่วยเสริม damage หมู่ให้กับตัวของ Blade และก็ damage มันก็ค่อนข้างเยอะมากๆ skill นี้นอกจากการทำ damage แล้วเนี่ยยังมีการ heal ให้ Blade ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดอีกด้วย แถม skill นี้มันออกแบบ auto เต็ม ห้า stack ปุ๊บออกเลย ไม่เสียธงไม่เสีย turn ไม่เสียตรงไม่เสียแต้มไม่เสียอะไรเลย แถมได้ heal ด้วยได้ damage ด้วย แล้วก็พวก test หลักๆที่เหลือของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆ อย่างอันแรกก็คือเมื่อเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตปัจจุบันของ Blade เท่ากับหรือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้ heal แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าพรสวรรค์เนี่ยไปตีศัตรูที่ติดสถานะจุดอ่อนแตกอยู่หรือหรือโดนทำลายจุดอ่อนอยู่เนี่ย Blade จะ heal ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นั่นเอง และอันสุดท้ายเป็นอันที่ทำให้การโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่าเพิ่ม damage แบบตรงๆเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ไม่ซับซ้อนและเข้าใจง่าย เลือดเยอะแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความแรงอยู่ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าทำ damage ได้ดี และก็ยังเอาตัวรอดด้วยตัวเองพอได้ แต่จริงๆแล้ว Blade ก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียแหละ ไม่ได้จะเทพแบบว่าขนาดนั้น บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ก็ผมก็จะพูดเอาไว้ก็แล้วกัน ผมจะพาไปดูสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปด้วยเลยก็ได้กับสิ่งที่ไม่ชอบเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้จะถือว่าเป็นข้อเสียก็ได้เหมือนกันสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้คือมันใช้แต้ม skill น้อยมากอย่างที่ผมบอกไปกด skill ต่อสู้หนึ่งครั้งกินแต้มหนึ่งแต้มหลังจากนั้นตีปกติก็จะไม่เสียแต้ม skill แต่ก็จะไม่ได้แต้ม skill ทำให้เวลาเราทำ damage ด้วย Blade เนี่ยตีปกติ ulti พรสวรรค์มันไม่มีอันไหนที่เสียแต้ม skill เพิ่มเลยจนกว่า buff ดาบของ Blade นั้นจะหมดมันแปลว่าเราสามารถโยกแต้ม skill ไปใช้กับตัว buff ตัวอื่นเอาไปใช้ heal เอาไปใช้นู่นเอาไปใช้นี่ทำให้ตัวละครอื่นในทีมมีโอกาสเล่นได้มากขึ้นซึ่งเป็นข้อดีที่สุดแล้วของ Blade ที่ผมชอบมากๆมันแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าสมมติเราเล่นเซเล่เนี่ยเซเล่มอนโผล่มาห้าตัวเซเล่ one shot kill ได้ทุกตัวเลยอาจจะ skill อาจจะ ulti แล้วก็ skill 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 แต่ทุกครั้งที่เซเล่กด skill เซเล่จะเสียแต้ม skill ตลอดทำให้มันเปลืองมากๆพอไปถึง turn ตัวอื่นก็อ้าวเรียบร้อยแต้ม skill หมดลืมดูไม่ได้เลี้ยงแต้ม skill ไว้แตกต่างกันกับ Blade ที่เขาใช้แต้มเดียวแล้วเขาสามารถตีปกติอย่างเดียวเพื่อทำ damage ได้เลยโดยไม่เสียอะไรเลยเสียแค่เลือดแต่ในทางกลับกันก็คือพอมาถึง turn Blade แล้วเราไม่มีแต้ม skill แล้วเราก็ไม่สามารถ gen แต้ม skill ให้กับตัวละครอื่นได้เหมือนกันถือว่าก็ถ้าเจอจังหวะแบบนั้นก็อาจจะซวยแต่ก็นั่นแหละจริงๆมันเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียอยู่แล้วเพราะในจังหวะที่เราไม่มีแต้ม skill จริงๆเราก็ยังสามารถทำ damage ด้วย Blade ได้อยู่กลับกันต่างจากตัวละครอื่นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีแต้ม skill เนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากโจมตีปกติแต่โชคดีไปที่การโจมตีปกติของ Blade เป็นการทำ damage ก็เลยได้ผลพลอยได้ตรงนี้ไปเต็มๆยิ่งบอสใหม่มันกินแต้ม skill ถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าดอกไม้ Blade ก็จะได้เปรียบมากแต่จริงๆบอสตัวนี้สู้ไม่ยากมากถ้าเกิดว่าเราฆ่าดอกไม้ทิ้งฆ่าดอกไม้ไปก็ได้ฟื้นฟูแต้ม skill คืนด้วยตั้ง สามสี่ แต้มสิ่งที่ผมชอบอันต่อไปก็คือ heal ได้ จริงๆจะบอกว่า heal ได้ก็ไม่เชิงหรอกเอาเป็นว่าเขา heal ให้ตัวเองพอได้ก็แล้วกันแต่ผมจะบอกว่าอย่าพยายามเอาไปโซโล่หรืออะไรเลยครับถ้าเกิดว่ามอนมันตีแรงมากๆหรือมันมี ซี ซี ให้ Blade สามารถโดนชะงักหรือโดน stun หรือโดนหยุดได้เนี่ยไม่แนะนำมากๆเพราะว่าจะตุยเย่เอาคือถึงแม้ Blade จะ heal ได้เนี่ยแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าจะ heal จากพรสวรรค์มันต้องครบห้า stack ก่อนมันแปลว่าเขาต้องโดน damage หรือมีการลดเลือดของตัวเองเนี่ยห้ารอบถึงจะทำการ heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดได้ส่วน ulti เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ heal ตอนที่เลือดต่ำจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆก็ถือว่าเป็น skill heal อันนึงที่เรียกได้ว่า heal เต็มหลอดสำหรับตัวอื่นได้เลย เพราะว่าเลือดครึ่งหลอดของ Blade นี่ถือว่าเยอะมาก เอ๊จะบอกว่า heal ได้ก็ไม่เชิง ต้องบอกว่าเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้ง่ายกว่าตัวอื่นก็แล้วกัน และแน่นอนข้อดีมากๆของ Blade อีกข้อหนึ่งคือเลือดเยอะมาก ถ้าคุณสังเกตเนี่ยเลือดของ Blade เนี่ยเต็มหลอดเนี่ยมันเยอะกว่าคนอื่นประมาณเท่าตัวหนึ่ง คนอื่นเขา สามพัน หมอนี่ล่อไปเกือบ เจ็ดพัน หรือไม่ก็ เจ็ดพัน ไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเล่น Blade เนี่ยการหัก เอช พี ของตัวเองของ Blade เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมาก ทุกครั้งที่เขาใช้ skill ทุกครั้งที่เขาโจมตีเนี่ยมันเป็นการหักเลือดตัวเองหมดทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเลือดเต็มหลอดของ Blade เนี่ยถ้าเราไม่ได้มีตัว heal ที่สามารถ spam heal ใส่ตัว Blade ได้รัวๆเนี่ยเลือด Blade ก็จะไม่ค่อยเต็มหลอดเท่าไหร่หรอก จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซะมากกว่า แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนั่นแหละพ่วงกับที่เขาสามารถฟื้นเลือดตัวเองได้และเอาตัวรอดได้ง่ายเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ต้องเสียแต้ม skill มา heal Blade เลยก็ได้ อาจจะใช้ ulti heal มาเป็นเศษเศษ heal ให้ Blade สักนิดนึงเป็น heal หมู่ให้นิดหน่อยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฟื้นเลือดให้ตัวเองบ้างอะไรบ้าง แค่นั้น Blade ก็รอดได้แล้ว แต่อย่าให้ใช้ skill จนตายเองก็แล้วกัน อันนั้นอนาถมาก และที่ผมชอบมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งเลยของ Blade คือมันกด auto ง่ายดี ต้องบอกว่า Blade เนี่ยเป็นตัวที่ เอ ไอ เล่นให้เองเนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่าตัว Blade ไม่ค่อยมีอะไร แค่กด skill ตอน skill หมดแล้วไป buff การโจมตีปกติแค่นั้นที่เหลือปล่อย auto ไปเดี๋ยวเขาก็ตีเอง แต่มันเลือกเป้าได้ค่อนข้างดีด้วย เลือกตัวตรงกลางแล้วก็ให้ splash ไปโดนตัวรอบๆ ก็อย่างน้อยก็ดีกว่า เอ ไอ อะไรหลายๆตัวอย่างเช่นโบเนีย buff หลัวชา หรือตัวประสานตัว buff เอาไป buff ตัวหลัวชาหมดเลย งงเหมือนกัน หรือ Silver Wolf เรียกว่ากด auto เนี่ยเป็น Silver Wolf กันเลยทีเดียว เอ ไอ เล่นให้นี่กุมขมับ แปะธาตุถูกอยู่แล้ว เอาธาตุไปแปะซ้ำกลายเป็นธาตุอีหยังก็ไม่รู้ อยากให้ลดป้องกันตัวนั้นกด ulti ทีไปลดตัวลูกน้อง oh my god อย่างน้อยตัวของ Blade เอ ไอ ก็ยังทำอะไรฉลาดฉลาด อาจจะได้ความที่ตัวละครมันเล่นค่อนข้างง่าย แถมแต้ม skill ก็ไม่เปลือง ทำให้พอ เอ ไอ มันเล่นที่ชอบใช้แต้ม skill เปลืองๆเนี่ย มันตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลย เอาไปเปลืองกับตัวอื่นต่อ ทีนี้ผมอยากให้มาดูสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้บ้าง มันอาจจะมีไม่เยอะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียซะด้วยซ้ำ แต่บางอย่างนี่ก็ไม่น่าให้อภัยเหมือนกันนะ อย่างแรกเลย แย่งฮิวคือถ้าเกิดว่าคนใช้ Blade กับหลัวชาเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเกิดว่า Blade ใช้ skill หนึ่งครั้งตีสองครั้งเนี่ยเลือดมันจะลงมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี ถ้าเกิดว่าไม่มีการเพิ่มเลือดอะไรเลย หรือกด ulti ครั้งเดียวอ่ะแค่ครั้งเดียวอ่ะกด ulti ปุ๊บหลัวชาจะฮิวทันที เพราะว่าเลือด Blade ลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลัวชาเวลาเพื่อนมันเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ heal auto ไปจะออกไปเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า คือบางทีเรากด ulti Blade เพื่อที่อาจจะทำ damage หรืออาจจะไม่อยากอม ulti เอาไว้เพื่อให้เก็บพลังงานธาตุต่อไปได้ หรืออาจจะอยากหักเลือดมาเพื่อเอาไปทำ damage ใน ulti เลย ซึ่งบางทีจริงๆ เราไม่ต้องการให้มันฮิวเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวพอหลัวชาเสกพื้นมาเอาไปฮิวตัวอื่นก็ได้ แล้วให้ Blade ตีปกติแค่นั้นพื้นหลัวชามันก็ฮิวขึ้นมาแล้ว แต่ skill หลัวชามันก็นั่นแหละ พอมัน trigger กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บก็ฮิวเลย ซึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเวลาพอฮิวไปแล้วเนี่ย action ต่อไปที่ heal auto จะคืนมาก็คือสอง action ของหลัวชาต่อจากนั้น skill heal auto ถึงจะรี ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเสียแต้ม skill ในการ heal ตัวละครอื่นในทีมด้วย ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาเก็บ heal auto ไว้เราสามารถประหยัดแต้ม skill ได้ตั้ง หนึ่ง แต้มสำหรับการเอาไป heal ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Blade นะ ซึ่งบางทีจังหวะแบบนั้นมันก็เกิดบ่อยมากในการกด auto ซึ่งจริงๆมันเกิดบ่อยอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะกด auto หรือกดอะไร ถ้าเกิดว่ามันมี heal auto แล้วกด ulti ของ Blade ปุ๊บก็ heal ทันทีเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นหลังจากที่ heal auto ไม่มี แล้วก็เกิดว่าเราไม่มีแต้ม skill ในการกด heal มันก็จะเกิดการล้มตายล้มหายตายจากกันไปทีละคน แล้วก็เหลือพี่ Blade ยืนหล่อๆคนเดียว หลังจากนั้นก็ตายตามกันไปนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้เป็นข้อเสียที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แถม skill auto ออกแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ดีในบางจังหวะด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆเลือด Blade เนี่ยมันเยอะก็จริงแต่ Blade ไม่ได้เป็นตัวที่ถึกเท่าไหร่ทำให้เวลาเลือดเขาเหลือครึ่งหลอดเนี่ยเขาก็เหมือนตัวละครอื่นทั่วไปอ่ะที่โดนตีแรงๆไม่กี่ฮิตก็ตายเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าเก็บ stack ห้า stack สวนไม่ทัน การ heal auto ไปเลยเนี่ยมันก็เป็นการ save ตัว damage เราอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เห็นแล้วก็ตัวที่สามารถ heal ตัวเองได้เพิ่มเลือดตัวเองได้ ดันมีตัว heal ไปโอซะงั้น ก็ปวดกระบาลเลย แต่ถามว่าผมเล่น Blade คู่กับหลัวชาเหมือนเดิมไหมก็เล่นครับมันสบายดี ก็มันก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่ผมไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่แย่อะไรขนาดนั้น เพราะจริงๆใช้ไปมันก็ดีบ้างแย่บ้างตามสถานการณ์ แต่ว่ายังไงผมก็น่าจะรอน้องลิงส์เข้าอยู่ดี เพราะว่าลิงส์กับฟูสวนเนี่ยถือว่าเป็นตัว buff Blade ที่ดีมากๆโมโนควอนตัมก็ยังน่าสนใจอยู่ แต่จังหวะนี้ยังไงก็ต้องลองเอามา buff Blade ก่อนแล้วล่ะ ข้อเสียอย่างต่อมาก็คือมันทำให้ใส่โล่เล่นไม่ได้เฮ้ย เพราะว่าพอเราใส่โล่เข้าไป มอนตีมาเนี่ยมันเข้าโล่ก่อนไม่ได้เข้าเลือด แปลว่าเลือด Blade ไม่ลด แปลว่าไม่ได้ stack จากพรสวรรค์นั่นเอง ถ้าเกิดว่ายิ่งโล่ตัวไหนหนาๆเนี่ยตีไปติดโล่หมดเรียบร้อย ที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อเสียเนี่ยเพราะว่าตัวอื่นนอกจาก Blade เขาอาจจะต้องการโล่ก็ได้ ในทีมมีสี่คน Blade คนเดียวที่ไม่ต้องการโล่ ถามอีกสามคนหรือยังว่าเขาต้องการโล่หรือเปล่า อีกสามคนเขาอาจจะร้องหา heal อาจจะร้องหาโล่อยู่ก็ได้ แต่พี่ Blade บอกไม่ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าใส่โล่ไปแล้วมันไม่เข้าเลือด กลายเป็นว่าเวลาเราเล่น Blade ก็คือห้ามใส่โล่ในทีมนั่นเอง แต่ถามว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่าก็มันเป็น style play ของตัวละครตัวนี้อยู่แล้ว จะใส่โล่ไปทำไมในเมื่อ เรารับ damage ได้เรา heal ตัวเองได้ แถมเป็นสายทำลายล้าง โอกาสโดนตีเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงมั้งนะ เกมมันอาจจะโกหกเราอยู่ก็ได้ ก็นั่นแหละไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรมากมาย ก็แค่ใส่โล่ไม่ได้เฉยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ติดโล่แบบว่าต้องมีตัวโล่ต้องมีเจ็บผาดในทีมเนี่ย เอาออกจากทีม Blade ไปซะไม่ชอบ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Blade ที่อาจจะไม่มองว่าเป็นข้อเสียก็ได้ก็คือ จริงๆตัว Blade เนี่ยเลือดเยอะอย่างเดียว แต่ไม่ได้ถึกนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า Blade อาจจะรับตีนมอนได้เยอะหน่อย แต่จริงๆแล้วมันก็ใช่แหละ ถ้าเขามีเลือดเต็มหลอด แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเขาไม่ได้เต็มหลอด อย่างเช่นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเขาก็ไม่ได้เยอะกว่าตัวละครอื่นไปมากขนาดนั้น ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เท่าๆกัน เพราะว่า Blade เน้นเลือดครับ ไม่ได้เน้นพลังป้องกัน เลือดเยอะอย่างเดียว แต่โดนตีมันก็แรง คือเน้นแค่ถังเลือดอะไม่ได้เน้นถึก ฉะนั้นบางจังหวะที่โดนตีเยอะๆ โดนเล็งเป้าเดียวแล้วโดยไม่มีฮิวเลยเนี่ย มันก็ตายได้เหมือนกัน และสุดท้ายเลยที่ผมโคตรเกลียดเลยคือ การที่มันเป็นสายทำลายล้างแบบเก๋ๆเนี่ยแหละ สายทำลายล้างบ้าเลยไม่โดนตีเลย แม่งไปตีตัวฮิวไปตีตัวสายประสาน โอ้ยยู คือนี่คือตัวทำลายล้างสาย Destruction เป็นตัวที่มีเลือดเยอะ damage แรง ยิ่งโดนตีก็ยิ่งเก่ง กลายเป็นว่ามอนไม่ตีครับ ไม่ต้องบอกว่ามอนจะไปตีทิงหยุนหรืออะไร ถอดทิงหยุนออกมอนก็ตีตัวฮิวอยู่ดี ผมแบบปวดหัว มอนตีมา สี่ห้า ที เข้าตัวฮิวหมดเลย จะบ้าตาย ขนาดนาตาชาโดนแข็งฉากนี้ แม่งยังตีนาตาชา กู เออ ไม่กอด มันเป็นข้อเสีย เพราะว่ามอนไม่ยอมตีเฉยๆ อาจจะเป็นแค่ดวงหรืออะไรก็ได้ ที่ค่าช้อนอันเยอะ อาจจะไม่เยอะเท่าสายอนุรักษ์ แต่นี่ก็คือสายทำลายล้าง มันไม่สามารถดึงมอนมาตีได้ แต่ก็จริงๆน้องทิงหยุนนี่เขาเฉลยมาแล้วว่าจริงๆเป็นทำลายล้างก๊อบแก๊บกันเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายก็ไปตีตัวอื่นอยู่ดี แม่งไม่ตี Blade คือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่มันดูจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ หรือถ้ามันตีก็จะไม่นับว่าเป็นข้อเสีย แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งแม่งไม่ตี Blade รัวๆเนี่ย เราก็อาจจะแอบหงุดหงิดกันสักเล็กน้อย แต่ก็ปัญหาพวกนี้ก็จะแก้ไปพวกข้อเสียที่ผมพูดมาเนี่ย การมีโล่แล้วแบบว่าไม่ชอบ หรือการเป็นสายทำลายล้างแล้วไม่ค่อยโดนตีเนี่ย ฟูสวนเป็นสายอนุรักษ์ที่เน้นลด damage ไม่ได้เน้นเสกโล่ น้องลิงส์เป็นสาย heal ที่สามารถ buff เลือด Max เอช พี แล้วก็สามารถทำให้สายทำลายล้างหรืออนุรักษ์โดนตีเยอะขึ้น มันสามารถแก้ได้ด้วยตัวในอนาคต สอง ตัวนั่นเองสำหรับข้อเสีย สอง ข้อที่ผมพูดไป ก็ถ้าใครอยากจะเล่น Blade อยู่แล้วจริงๆ ถ้าอยากได้ buff แบบเต็มๆ และทำให้เล่นง่ายขึ้น น้องลิงส์ก็น่าจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น แถมจะหมดปัญหาเรื่องแย่ง heal ของหลัวชาจากคนอื่นด้วย จะได้เอาหลัวชาไปใส่ทีมอื่นได้เลย ก็หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบเกี่ยวกับตัว Blade ทีนี้เรามาดูในส่วนของไกด์กันบ้าง Light Cone เนี่ยใครมีประจำตัวเนี่ยโคตรจะแนะนำเลย ประจำตัวของ Blade เนี่ยมันทำให้ Blade ทำ stat ได้ง่ายขึ้นไปอีก ปกติตัวนี้เป็นตัวที่ทำ cri rate ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราใส่เซตใหม่ สี่ ชิ้น แต่การมีประจำตัวเนี่ยก็ทำให้อัตรา cri มันเพิ่มเข้าไปอีก แถมบวกเลือดด้วย บวก damage เวลาเสียเลือดด้วย ถือว่าเป็นอันที่แรง แล้วก็เพิ่มความใช้ง่ายเพิ่ม cri rate ให้กับตัวของ Blade ได้อีกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็ ตามนี้เลยก็ได้ Light Cone อลันยิ่งขัดเยอะก็ยิ่งดี Light Cone น้องคาร่า ถ้าเกิดว่าใครมีอยากจะใช้แทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีอลันขัดประมาณขัดสี่ขัดห้าขึ้นไปก็ไปใช้ของอลันก็ได้ ของน้องคาร่าก็เก็บไว้สำหรับคนที่ไม่มีอะไรจะใส่เลยแล้วกัน แล้วก็ Light Cone ห้าดาวจากตัวของ Herta Shop เป็นอีกอันนึงที่ผมแนะนำรองลงมาจากพวก Light Cone อลันที่ขัดแล้ว หรือ Light Cone ประจำตัว ถ้าเกิดว่าใครไม่มีสักอย่างเลยเนี่ย อันนี้เป็นอันฟรีที่สามารถไปแลกจาก Herta Shop มาใช้ได้ ถ้าเป็น Relics ก็แน่นอนว่าเซตใหม่บวก เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ชิ้นคือเวลาโดนตี หรือใช้ เอช พี ไปเนี่ยจะเพิ่ม cri rate แปดเปอร์เซ็นต์ stack ได้สองรอบ ซึ่งแน่นอนว่าได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครนี้จริงๆถ้าใส่เซตนี้จะทำ cri rate ค่อนข้างง่าย บวกกับใครมี Light Cone ประจำตัวก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีก หรือถึงแม้ไม่มี Light Cone ประจำตัวไอเซตนี้ก็ยังทำให้ตัวของ Blade เนี่ยทำ cri rate ค่อนข้างง่ายมากๆ เพราะว่ามันตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยังฟาร์มไม่ได้ไม่มีจริงๆ ก็อาจจะใช้เป็นเซตลมไปก่อน มี สี่ ชิ้นก็ใส่ สี่ ชิ้นก็ได้ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆ ผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น สอง ลม สอง เอช พี ก็ได้ หรือ สอง ลม สอง โจมตีไปก่อนก็ได้ สำหรับคนที่ยังฟาร์มหาเซตใหม่ สี่ ชิ้นไม่ได้เนาะ และสุดท้ายก็คือเซตประจำบ้านประจำเมืองของตัว damage หลายๆตัวก็คือ Musketeer สำหรับคนที่ยังฟาร์มอะไรไม่ได้เลย สีม่วงสีทองมีไอเซตนี้ใส่ สี่ ชิ้นไปก่อนก็ได้ ไม่ต้อง worry ขนาดนั้นใส่ไปเลยนะฮะ ส่วนจักรวาลประดับ สอง ชิ้นเนี่ยจริงๆ หลายๆเซตเนี่ยน่าใส่มากๆ อย่างอันที่ผมใส่อยู่แล้วก็เป็นอันที่แนะนำให้ใส่ก็คือ อันใหม่เนี่ยผมเป็นเซตจักรวาลประดับใหม่ก็คืออัตรา cri เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อ cri rate ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ damage โจมตีปกติกับ skill ต่อสู้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เน้นไปที่การโจมตีปกติอย่างเดียวเลย โจมตีปกติแรงๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นไรอีกเซตหนึ่งก็ได้ เป็นเซตเก่าก็คือบวกอัตรา cri แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อ cri ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage จากท่าไม้ตายและโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่อยากจะเล่นให้พรสวรรค์สวนแรงๆ หรือทำให้ท่าไม้ตายมันแรงกว่าเดิม เซตนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าใช้ เพราะว่าอย่าลืมว่าการทำ damage จริงๆ หลักๆ แล้วก็มาจากการโจมตีปกติแหละ แต่พวก damage ของพรสวรรค์กับท่าไม้ตายก็ไม่ได้ถือว่าเบาเลย ฉะนั้นก็ใช้ได้ ทีนี้เรามาดู stat สดๆ ร้อนๆ กันเลยสำหรับตัวของ Blade แน่นอนว่าพวก สอง ชิ้นแรกก็เหมือนเดิม main stat มันเหมือนกันอยู่แล้ว ส่วนเสื้อเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น cri damage แทน ใส่เป็น damage critical แทน แล้วก็ไปหา sub stat เป็น cri rate แทน แล้วก็พอใส่ สี่ ชิ้นของเซตเนี่ยก็จะได้บวก cri rate อีก สิบหก ซึ่งจริงๆ cri rate มันหาค่อนข้างง่าย ยิ่งใครมีเป็นอาวุธประจำตัว Light Cone ประจำตัวอีกเนี่ยก็ ยิ่งหา cri rate ง่ายเลย ยังไงก็แนะนำเป็น cri damage มากที่สุดอยู่ดีสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ต่อไปคือรองเท้า รองเท้าเนี่ยผมแนะนำเป็น speed นะครับ ช่วยในการแทรก turn ช่วยในการเบรกศัตรูใน turn นั้นใน cycle หนึ่งอาจจะได้เล่นบ่อยขึ้น ยังไง speed ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งว่าจะใส่ เอช พี ก็ได้ อย่างผมคือผมอยากใส่ speed แต่ว่า stat มันกากมาก ผมก็เลยเลือกใส่ เอช พี ไปก่อน เผื่อว่าในอนาคตได้รองเท้า speed ที่ดีกว่านี้ค่อยว่ากันนะ ใครมี speed ที่ sub stat ดีหน่อยผมก็แนะนำให้ใส่ speed ไป เลือดมันอาจจะลดลงนิดหน่อยแต่จริงๆเรื่อง turn เราดีกว่าเยอะ ส่วนรองเท้าเลือดเนี่ยก็เลือกใส่ได้ อย่างผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใส่รองเท้าเลือดยาวๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มรองเท้า speed เพิ่มเลย อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าเริ่มเล่นช้ากว่าคนอื่น บางทีช้ากว่ามอนเยอะเลย ก็อาจจะน่ารำคาญไปนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ อยากจะเน้น sub stat ซะมากกว่า ต่อไปคือแน่นอนไอ้ลูก sphere sphere เนี่ยก็เพิ่ม damage ลมเนี่ยผมวันนี้ผมโชคดีมาได้ของดีมานิดนึง เออทีเดียวได้เลยงงๆเหมือนกัน ไม่มี damage ลมก็แนะนำไปเป็น เอช พี ก็ได้จริงๆผมแนะนำ damage ลมมากกว่า ส่วน link rope หรือเชือกเนี่ยก็สำหรับตัวนี้ผมจะแนะนำเป็น เอช พี มากกว่า ตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่เลือดมากกว่า คือต้องบอกว่า ulti ของตัวเนี้ยเก็บเร็วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะขนาดนั้น ด้วยความที่ ulti ของ Blade เนี่ยมันทำให้เลือดเขาเหลือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางทีมันก็ยังไม่จำเป็น แล้วก็จริงๆ ulti เขาเนี่ยจะแรงก็ต่อเมื่อเขาเสียเลือดไปเยอะพอที่จะทำให้มันแรง ฉะนั้นการรีบกด skill ulti ของ Blade ไปเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ทำให้มันดีขนาดนั้นอ่ามันไม่ได้เป็น ulti ที่เอาไว้ทำ damage เป็นหลักขนาดนั้น คือมันเอาไว้ทำ damage แล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิต หรือก็แค่หักเลือดตัวเองไปทำ damage เสริมใน ulti ผมก็เลยมองว่ามันไม่จำเป็นจะต้องกดบ่อยขนาดนั้น อีกอีกอย่างบางทีกดบ่อยไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการทำ damage ช่วยได้เยอะมากด้วย สู้ใส่เลือดเอาไปแท้งเอาไปทำ damage ของ skill อื่นให้แรงๆ ตีแรงขึ้นอะไรแรงขึ้น ส่วน ulti เนี่ยยิ่งโดนตียิ่งสวนไป ยิ่งตีไปเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ulti มันก็เต็มแล้ว หรือยิ่งโดนตีบ่อยๆฆ่ามอนได้เยอะสักพักมันก็เต็มละ ง่ายๆ คือมันไม่ได้เป็นตัวที่ต้องเน้น ulti มากขนาดนั้น มีก็กดไม่มีก็ไม่ต้องกดแค่นั้นเองสำหรับกลุ่มดาวถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะปลดกลุ่มดาวตัวเนี้ยผมจะแนะนำให้เป็นอ่า อี หนึ่ง ค่อนข้างน่าปลดทำให้ damage ของ ulti แรงขึ้นอีกอ่ากลายเป็นว่า ulti ก็จะ burst แรงขึ้นไปอีกสำหรับผมเนี่ยปลดมาได้ อี หนึ่ง ก็ถือว่าดีขึ้นพอสมควรแล้ว ส่วน อี สอง เนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามี cri rate อยู่แล้ว แล้วพอใจกับ stat แล้วผมก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่ข้อดีของ อี สอง สำหรับผมเลยคือพอมันทำให้ cri rate มันเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้า เวลากด buff เนี่ยมันหมายความว่าเราสามารถลด cri rate ไปเพิ่ม cri damage ได้อีกเว้ยอ่าจากปกติที่เราจะอาจอาจจะหา sub stat เป็นอัตรา cri เราอาจจะหา sub stat เป็น cri damage แล้วก็ใช้เสื้อเป็น main stat cri damage ไปเลยอืมอัตรา cri เอานิดเดียวก็พอแล้วเอา อี สอง เนี่ยไป buff แทน ก็เป็นการช่วยเพิ่ม Critical Damage แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage ของตัว Blade เข้าไปอีก แต่แน่นอนว่าพอมันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องไปแก้ที่ Relics ซึ่งบางทีเราฟาร์ม Relic มามันก็ไม่ได้ตามใจสั่งขนาดนั้น อืม บางทีได้ cri rate รัวๆเลยแล้วมาติดกับ อี สอง อีก โอ้โห cri rate ล้นๆเลยคราวนี้ บางคนร้อยอยู่แล้วเกินร้อยไปอีกก็มันจะดูไร้ประโยชน์เกินไป อืม มันก็กลายเป็นว่าจะปลดตรงนี้ก็อาจจะต้องไปฟาร์ม Relic ที่มันเข้ากับ อี สอง มาซะหน่อย อืม เพื่อไปเพิ่ม Critical Damage ให้มันเยอะที่สุด อี สี่ เนี่ยพอเวลาเลือดน้อยกว่า ห้าสิบ นะ ก็จะเพิ่ม เอช พี สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ช่วยเพิ่ม damage ได้ดีมากๆ แถมเพิ่มสูงสุด สอง ชั้นด้วย เอช พี สูงสุดสูงสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเพิ่มเลือดถึกขึ้น อ่า เรียกว่าถึกขึ้นไม่ได้ เรียกว่าเลือดเยอะขึ้น ยืนได้นานขึ้น แล้วก็แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือ อี หก อี หก เนี่ย ลดขีดจำกัดของพรสวรรค์จาก ห้า stack เป็น สี่ stack โดนตี สี่ รอบปุ๊บสวนทันที แล้วก็เพิ่ม damage จาก skill พรสวรรค์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ด้วย แม่งจะเพิ่ม damage ของพรสวรรค์เข้าไปอีก ซึ่งปกติผมมองว่าเป็น damage หมู่ที่ค่อนข้างแรงมากๆแล้วนะ กลายเป็นถ้ามี อี หก แรงกว่าเดิม โดยรวมแล้วเนี่ยสรุปสรุปคือตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดว่าใครต้องการตัว damage ที่เล่นง่าย damage แรง ใช้เรียกว่าเป็นลิงแบบผมเนี่ยน่าจะดูดีที่สุด ใครเป็นลิงแบบผมเนี่ยชอบอะไรที่มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนี่ย ก็เอา Blade ไปทุบๆๆๆๆให้มอนตายหมดเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ยากอย่างเดียวคือฟาร์ม relic มาทำ stat เนี่ยแหละ ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆ เลือดเยอะ damage แรง แล้วก็เล่นง่าย แถมปล่อย auto ได้ง่ายด้วย แต่สำหรับใครที่ชอบอะไรแรงๆ อาจจะผ่านไปก่อนก็ได้ ผมเชื่อว่าในอนาคตคาฟก้ากับตั้นเหิงร่างมังกรที่กำลังจะเข้าเนี่ย มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เรื่องความแรงมากกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจความหล่อของ Blade แล้วแล้วก็หยุดที่ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน <laughs>